นี่ก็เป็นโพรง อายุเก่าแก่ของต้นกระถินยักษ์หรือว่า ผมจะส่องไฟดูเข้าไปนะครับ เหมือนว่ามันมี ยาง เป็นชั้นนะครับ เต็มไปหมดเลย ไหลลงมาอาบตาม เนื้อผนังของเขานะครับเป็นโพรงเป็นเกลียว ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงสัตว์ หรือว่าเป็นเสียงลมนะครับเสียง ดังมากนะครับ พอออกมาแล้วก็ มีเสียงนะครับ อ๋อรู้แล้วครับว่าเสียงอะไร ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามา ในเขตป่าดงดิบนะครับ ป่าตรงนี้ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับที่ดูเนี่ย เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับแต่ว่ามีความมืด เหมือนกับกำลังจะเข้า1 ทุ่มนะครับ แต่ข้างนอกก็จะ ดูสว่างกว่านี้นะครับ แต่ก็มีเสียงฟ้าร้องเหมือนฝน กำลังจะตกนะครับ ก็ขอให้ ยังไม่ตกนะครับถ้าตกเนี่ยผมก็ ของผมนี่เปียกหมดนะครับเพราะว่าเดินมา ประมาณสัก 2 กิโลได้นะครับเพราะว่าของ ที่พักนี่ก็คือเอาไว้นอนกลางแจ้งนะครับผูกเปลเอาของไว้ตรงนู้นนะครับแต่ก็เดินเข้ามาสำรวจในป่า ที่เป็นป่ารกทึบนะครับ ข้างหลังขึ้นไปนี่ก็ เป็นแนวเขตป่าดงดิบนะครับที่มีพันไม้ยืนต้นสูงใหญ่ ปกคลุมไม้ยืนต้นต่างๆนะครับแล้วก็ ไม้ชั้นล่าง แสงแดดเนี่ยไม่ค่อยสาดส่องลงมา มากนักเท่าไหร่นะครับ ภาพอาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับ มันอยู่ที่กล้องนี่มันจะออก ขาวจืดๆนะครับ ความละเอียดไม่ค่อยชัด แต่สภาพสายตาจริงๆนี่มันจะมืดกว่าในกล้องนะครับ เพราะว่า ความเป็นจริงนี่ก็ เหมือนจะย่างเข้า ความมืดมิดนะครับที่ดงดิบ ก็เต็มไปด้วยไม้ยืนต้นนะครับ เล็กใหญ่ กระจายพันธุ์กัน สลับกันไปนะครับ ถ้าไม้เด่นๆ ที่เห็นนะครับในปัจจุบันตอนนี้ในพื้นป่าตรงนี้นี่ก็ มีต้นเค็งนะครับต้นเค็งขนาด ใหญ่ขนาดยักษ์ใหญ่ เด่นๆเนี่ย เป็นไม้เด่นเลยนะครับต้นเค็งต้น มะขามแต้ต้นกระบก ในส่วนของพวกกลุ่มไม้วงยางเองก็มีต้น ตะเคียนเต็งหรือว่าต้นซีดงนะครับ เป็นไม้ที่สูงใหญ่ ยังหลงเหลืออยู่มากมายนะครับ ต้นตะเคียนทอง ก็รองลงมานะครับต้นตะเคียนทอง ต้นพะยอมนะครับพะยอมป่า ต้น ยางนา ขนาดใหญ่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับเหลือขนาดกลาง อาจจะ ถูกตัดไปตั้งแต่ในอดีตนะครับ ต้น ขนาดใหญ่ที่ยังเหลืออีกก็เป็นต้นสตอป่าหรือว่าต้นกระถินยักษ์นะครับ ต้นกระบาก ต้น อะรางใหญ่ก็มี ปะปนไปนะครับ ส่วนพวก ไม้ออกผล ที่สัตว์มนุษย์รับประทานได้นั้นก็มีจำพวก มะพร้าวป่า มะโพดป่า มะไฟ มังคุดป่า ก็อีกมีอยู่หลายชนิดนะครับที่ ไม่ได้เอ่ยชื่อมา จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ ของผมนี่ก็มีไม้สูงใหญ่ เด่นชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมว่าเป็นไม้ชนิดไหนนะครับ ไม้ พวกไม้ชั้นล่างนะครับ ก็ทำให้มันเดินยากนะครับ แต่ต้นตะเคียนเต็งหรือว่าต้นสีดงนี่จำนวนมากนะครับ ทั้งออก <coughs> ผลร่วงลงแล้วก็เกิดเป็นต้นกล้า เป็นจำนวนมากนะครับ อ๋อต้นนี้ที่ใหญ่ๆนี่เป็นต้นสตอป่านะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ แต่ก็รกมากนะครับ ประมาณสัก หนึ่ง สอง ประมาณสัก3 คนครึ่งโอบนะครับ ต้นสตอป่าใหญ่ต้นนี้ มีความสูงมากเลยทีเดียว ใหญ่ ใหญ่อายุเก่าแก่นะครับจน ข้างล่างเนี่ยเป็นโพนภูพร ขนาด คนเข้าไปอยู่ได้นะครับ ความสูงนี่ก็สูงมากนะครับตัวนี้ พอไปดูใกล้ๆนี่ก็ใหญ่น่าจะประมาณ4 คนครึ่งโอบนะครับ มันเป็นเพิงปีกออกไปนะครับ แต่ว่าก็สูงมากเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ประมาณ ไม่เกิน25 เมตรนะครับ ประมาณสัก20กว่าเมตรนะครับตัวนี้ สำหรับสตอป่าหรือว่าต้นกระถินยักษ์ ก็กิน เมล็ดของเขานะครับ นำมากินเป็นผัก กับแกล้มหรือว่านำมา ทำ อาหารต่างๆนะครับ ก็อายุดึกดำบรรพ์นะครับอายุเก่าแก่มากหลายปี เป็นโพรงขนาดใหญ่นะครับ ข้างในก็จะเป็นโพรง มีเสียงลมต้นไม้ที่มันกระแทกหรือว่าเป็นเสียง สัตว์ ชนิดไหนที่ไปอยู่ข้างบน ก็ไม่ทราบแน่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันโพรงขึ้นไปถึงข้างบนนะครับ ไม่รู้เป็นเสียงสัตว์หรือเปล่าเป็นเสียงลมนะครับ ต้อง ใช้ไฟฉายนะครับ ส่องดู ว่ามีอะไร อยู่บนโพรงด้านบนหรือเปล่านะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ผมถ่ายอยู่ใกล้ๆเฉยๆนะครับถ้าไปตั้งกล้องไว้แล้วมองมาคนในตัวนิดเดียวนะครับ สามารถเข้ามาอยู่ข้างในได้ประมาณ 3 คนนะครับ ถ้า4 คนก็จะ อึดอัดแน่นไปนะครับ ไม่รู้ว่ามีงูหรือมีสัตว์อะไรหรือเปล่านะครับ ยังไม่ส่องไปดูเลย นี่ก็เป็นโพรง อายุเก่าแก่ของต้นกระถินยักษ์หรือว่าต้นสตอป่านะครับ ผมจะส่องไฟดูเข้าไปนะครับ เหมือนว่ามันมี ยาง เป็นชั้นนะครับ เต็มไปหมดเลย ไหลลงมาอาบตาม เนื้อผนังของเขานะครับ มันโพงเป็นเกลียวไปตาม ความบิดเบี้ยวของลำต้นนะครับ แต่มองไม่เห็นสุดนะครับ เพราะมันโค้ง โค้งหนีเข้าไปนะครับทำให้มองไม่เห็นตรงปลายว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่พอผมเข้ามาข้างในเสียงก็เงียบนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงสัตว์ หรือว่าเป็นเสียงลมนะครับ เสียง ดังมากนะครับ พอออกมาแล้วก็ มีเสียงนะครับ อ๋อ รู้แล้วครับว่าเสียงอะไร มันเป็นเสียงค้างคาว ค้างคาวมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ จำนวนมากนะครับ มันบินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เป็นเสียงค้างคาวนะครับ หลายตัวนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆบินอยู่บน ข้างบน สรุปเป็นเสียงค้างคาวนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย หลายตัวนะครับ มิน่ามันจึงเสียงพุบพับพุบพับอย่างแรงนะครับ สะท้อนลงมา แต่เข้าไปส่องดูมากไม่ได้นะครับ มันเยี่ยวมันขี้ลงมาใส่หัวนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านบน หลายตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็ ต้องเดินออกจากต้นสะตอป่ายักษ์เนี่ย ข้างหน้าก็ยังรก เหมือนเดิมนะครับ เดินไปยาก ที่สำคัญนี่ก็ต้องเตรียมไฟแล้ว เพราะว่า ถึงจะ เวลาประมาณ 16 นาฬิกา ครึ่งนี้ก็ มืด ค่ำมาก การเดินในป่า ดงดิบนี่ก็ ไม่ดูเข็มทิศทิศทางดีๆนี่ก็อันตรายนะครับ หลงได้โดยเฉพาะป่าบนภูเขา ใหญ่ๆ อย่างนี้นะครับ มองไปไหนนี่ก็ เป็นป่าเป็นต้นไม้สูงใหญ่ทั้งนั้น ผมก็รีบออกมาจาก ในดงนะครับ เป็นป่าดงดิบรีบออกมา เพื่อจะกลับมาถึง ที่พักนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกลงมาปรอยๆแล้วนะครับ คือไม่อยากให้มันตกนะครับ เพราะว่าผม พักอยู่ตรงริมหน้าผากลางแจ้งนะครับ ถ้าตกมาเนี่ยก็เปียกหมดนะครับ เวลาตอนนี้ก็ ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ สุดท้ายผมก็ต้องเข้ามาหาที่พักอาศัยหลบฝนนะครับ ตอนเย็นนี้ก็มี ลมแรงเหมือนจะมีพายุฝนก็มาอย่างหนักนะครับ แต่ก็ มีการตกแต่ไม่หนักมากนะครับจนถึงตอนนี้ก็มีฝน ตก ไปปล่อยเบาๆนะครับ แล้วก็ดูเหมือนเงียบไปตอนนี้ก็มี ลม พัด ปลายต้นไม้นะครับ ก็ หนีเข้ามาหลบตรงนี้ก็ห่างจากที่พักเดิมนี้ก็ประมาณ 300 เมตรได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่พักที่หลบฝน ได้อย่างดีนะครับ มีขนาดที่กว้างนะครับ ฝนไม่ สาด ฝนไม่สาดเข้ามาได้นะครับ สามารถที่จะพัก ได้สบายนะครับอาจจะเสียตรงที่มัน ต่ำติด หัวต้องก้มลงนะครับ ผูกเปก็ผูกได้สูงมากไม่ได้นะครับ ผมก็ ทำการผูกเปนอนตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามดเยอะนะครับ ทั้งพวกสัตว์ แมลงมีพิษ งูต่างๆนะครับ ก็เหมาะที่จะเป็นที่พักอาศัย เก็บของไว้เพื่อ เข้าไปเดินป่าแล้วก็ กลับมานอนพัก ทำอาหาร จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดทำเลที่เหมาะนะครับ เพราะว่าข้างล่างลงไปด้านนู้นนี่ก็จะเป็น ไหล่เขาเป็น พื้นที่ ลาดชันลงไปหาหุบเขาลงไปนะครับ บนนี้ก็เป็นป่าดงดิบขึ้นไปนะครับ ฝนยังตกลงมาตลอดนะครับ ลมแรงนะครับ ก็เป็นบริเวณ จุดที่ผมพัก ที่พักนะครับ ใต้เพิงหิน สภาพป่า ลาดเอียงลงไปตรงนี้นะครับ ก็เป็นป่าเบญจพรรณ ก็เป็นเวลาประมาณ2 โมงเช้านะครับ ฝนยังตกมีความมืดครึ้มนะครับ เวลากะว่าถ้าหยุดตกก็จะ เข้าไปในป่าดงดิบนะครับสำรวจ พันไม้ต่างๆนะครับ สภาพป่า แต่ตอนนี้ก็ยังไปไหนไม่ได้นะครับ ต้องอาศัยพักอยู่บริเวณตรงนี้ไปก่อนนะครับ